สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอวซิ่งสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะ คำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มา วันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม captain's bounty นะ หรือว่าค่าหัวของกัปตันมา มา เรามาในทุน หนึ่งพัน บาทนะวันนี้นะ เออมาขอสักหน่อย ขอสักหน่อย ห้า ห้าบาท หมุนออโต้ไปเลย สิบ ครั้ง มา มาล้างหน้าเสือก่อนสักหน่อย โอ้โห บอกเลยนะเกมนี้นะ เข้าทีนี้จัดหนักนะบอกเลย กัปตันมาทีอินตะขอของกัปตันนี่ โอ้โห ของแพงทั้งนั้น เออ มา ไอเข็มทิศนำทางนี้ก็ ดี โอ้โห เงียบจัง เออ มา เอาจริงแล้ว สิบบาท เอาจริงเพิ่มมาอีกห้าบาท ไปไปสามสิบหมุนเลย มา เฮ้ย โอ้โห มันจะเงียบขนาด เอามา มันจะเงียบขนาดนี้ไม่ได้นะ แตกนอกเกมนี้นี่ตัวคูณนะ พอถ้าคูณเสร็จแล้วไม่มีการการคูณต่อเนื่องมันก็จะตีกลับ แต่ถ้ามีการคูณต่อเนื่องนะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ คูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณห้า เออ อ๋อมานี่แบบนี้ เออ โอ้โห มาเว้ย โอ้โห ใช้เกมอธิบาย เข้าอธิบายไปเลย เออ มา แต่ถ้าในฟรีเกมนี่ ตัวคูณจะขึ้นเร็วกว่านะ ตัวคูณจะเริ่มต้นที่คูณสอง คูณสี่ คูณหก แล้วก็เป็นคูณสิบ ในฟรีเกมนะ อันนี้มันข้างนอก เอาเงียบอีกแล้ว อุ๊ย โอ้โห มา เออ โอ้โห ของกัปตันสักดอกนะ จะไม่ลืมพระคุณเลย ซูซี่มาพร้อม bonus time นะ ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิป เอาฟรีเกมมาแล้ว ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย เออ มา ไปดิ ฟรีเกมมาแล้ว มาดูซิว่าฟรีเกมนี่เห็นไหมอุ้ยขออภัย คูณสาม คูณหก คูณเก้า แล้วก็คูณสิบห้านะ สูงสุดคือคูณสิบห้า เออ นี่ แต่ก็ต้องเป็นการแตกต่อเนื่องเหมือนกัน แต่ว่าตัวคูณจะขึ้นเร็วกว่า แตกนอกจะคูณ คูณห้านะ สุดที่คูณห้า มา โอ้ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห มา scatter เอาเงียบ เออ มา โอ้โห เงียบไม่ไหว มา ขอดัน bet ไปอีกสักหน่อย ขอดัน bet ไปอีกสักหน่อย ช่วยได้ไหม ขอดอกใหญ่ๆหน่อย เฮ้ย เอา เออ นี่แบบนี้ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ เงียบแล้ว โอ้โห มา ตะขอนี่แบบดี เออ กัปตันก็ดี โอ้โอ้โห ไหลเก่ง ไหลผ่านเก่งจริงๆ เออ มา free game เออ มา free game มานี่ เอาแถมมาอีกสองร้อย เออ มา แตกนอกไม่มาแตกในให้ดูสวยๆสักทีได้ไหม เออ ไปดิ เอา เออ เอา โห ไหลไหลนี่ โห มาจริงเว้ย ได้มาสี่ สี่ร้อยสิบสี่บาทนะ โห ตอนนี้เท่าไหร่ก็เอาอะ เออ ขอให้เข้า แค่นั้นเอง อุ๊ย เอา โห ดอกนี้สวยว่ะ เออ โห โอ้โห เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ถ้าตะขอเปลี่ยนตำแหน่งนี่เรียบร้อยเลยนะ เอาเลขสวยไปอีก สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เออ โอ้โห ถ้าตะขออยู่อีกตำแหน่งหนึ่ง โอ้โห แบบ จะเรียกว่าอะไร ตัว วี อ่ะ เป็นตัว เอ้า เป็นตัว วี นะ โอ้โห บอกเลย โคตรปัง เออ เบทยี่สิบบาทก็ปังได้อะ ถ้าเจอเหลี่ยมนั้นแล้วอะ โหมาฟรีเกมได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเออ โอ้โหกระเตื้องหน่อยเหอะกระเตื้องหน่อยเหอะ เออก็บวกอยู่นะใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ เออเอาไปใช้ดูนะ บอกเลยว่ายังไงก็บวกอ่ะเออ bonus time นี่คือคือคือตัวที่แบบ มันเป็นช่วงเวลาที่บอกนะว่าเออเปอร์เซ็นต์การแตกของช่วงเวลาเนี้ย เกมเกมไหนแตกแตกดีในช่วงเวลานี้อะไรยังไงเนี่ยเข้าไปดูเออไปลองใช้ดูนะ เออโอกาสที่จะเข้ามันก็มากขึ้นนะ โอกาสที่จะบวกมันก็มากขึ้นนี่เอ้าเฮ้ย เอ้ยโอ้โหมานี่ บอกแล้วบอกแล้ว เอ้ยโอ้โหถ้าตะขออยู่ถูกตำแหน่งนี้เรียบร้อยดอกนี้ ห้าพันสี่สิบแปด บาท โอ้โหนี่ตะขอแค่ตะขอก็ ห้าพัน แล้วอะ เออเอา มาไหมล่ะ ไม่มา เออมา ตะขออยู่ตำแหน่งตัว V นะเรียบร้อยเลยนะ เออไปดิ เอามา เอ เอ เอออย่าให้เสียของ โอ้โหเข็มทิศก็มา คันตาไม่ไหว เออเคว่ะ มา ดันเบ็ดสักหน่อย จัดเบ็ดร้อยไปเลย ขอสามสิบหมุนนะ ไปเลยสามสิบหมุนไป อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห ทำไมไม่หล่นลงมาเมื่อกี้ทำไมไม่หล่นมาสักหน่อยอุ๊ยนี่ โอ้โหไปไง โอ้โหดอกนี้ โอ้โหนี่เบ็ดร้อยนะ เออ รางวัลระดับซุปเปอร์ได้มา สองหมื่นหกพันสิบสี่ บาท โอ้โหตะขอต้องอยู่ถูกตำแหน่งนี่ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยแบบนี้ โอ้โหดอกเดียวคุ้ม ดอกเดียวคุ้มบอกแล้ว ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่นะเอาไปใช้ได้เออเขาแจกให้ดู ทุกวันนะเออเข้าไปเลย ลงไปเลยที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยไปเอาเลย เออโอ้โห นี่มา เอามา โอ้โห กัปตันก็มาว่ะ ตันก็มา สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท นี่เบ็ดร้อยนะ เออ บอกเลยว่า โอ้โห ถ้า ถ้าอยู่ถูกตำแหน่งนะ โอ้โห เบ็ดไม่ต้องสูงมากอะ คูณหลักหมื่น เข้าหลักหมื่นก็ไม่ยากเลยอะ มา แต่ไงสวยๆให้ดูหน่อยดิ เงียบไม่ไหวเลย โอ้โห ห้าหมุน เอามา เออ มา เค ไปดิ เอา โอ้โห เข็มทิศปะล่ะ โอ้โห เข็มทิศไม่เข้า โอ้โห แตกต่อเนื่องมา สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทมา เหลืออีกสองครั้ง ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ไปเลย คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะจ๊ะ เออ ซูซี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เออ มา สองพันแปดร้อยยี่สิบ บาท โอ้โห scatter เอามาอีกแล้ว free game เออ เข้าดีจริงๆเออ เนี่ย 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 ต้องตำแหน่งประมาณเนี้ย โอ้โห อะไรก็ปังบอกเลยใครไม่เข้าใจกติกาเกมนะ ไปที่ขีดสามขีดนะ ต้องออกไปที่ข้างนอกนะ ไม่ใช่ใน free game ใน free game ดูไม่ได้นะ ข้างนอกมันจะมีขีดสามขีดอยู่ข้างปุ่ม auto เออ เข้าไปดูกติกาเกมนะ เข้าเหลี่ยมไหนแตกเท่าไหร่นะ โอ้มา free game ได้มา สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เอาไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอาเงียบเลยทีนี้ โหมา เออมา scatter มานะเรียบร้อยแบบนี้ free game โอ้สี่ตัวไปด้วย สี่ตัวได้สิบห้าครั้งไป จัดหนักมาเลยจ้ากัปตัน เฮ้ยมา เออมา วายไม่ค่อยเห็นนะวันนี้ วายไม่ค่อยมานะ มาแบบเพียวๆโอ้โหมา โอ้โห เอเรียงสี่ตัวข้างบนนะก็สามพันห้าแล้วอะ ได้มาสามพันสี่ร้อยสามสิบห้าบาท แตกต่อเนื่องนะ แตกต่อเนื่องก็มีตัวคูณไงมันก็เลยโอ้โหทบไปอีกดิ ตัวคูณก็ทบไปอย่างนี้ เออโอ้โหมา นี่ คูณไปสาม step เออมาสามร้อย ฟรีในฟรีเปล่าไม่ เออมา โอ้โหนึกว่าฟรีในฟรี ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ไปเลยคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี่ bet ร้อยนะ เออโอ้โห เจอตัวแพงเข้าไปดอกเดียวเรียบร้อยเลยสองหมื่นกว่าบาท โอ้โหได้มาอีกห้าพันหกร้อย ห้าพันห้าร้อยหกสิบห้าบาท เออมาดิ มาเอมา เออโอ้โหมา โหเจอตะขอเข้าไป เจอตะขอไปหนึ่งดอกมาสามพันกว่าบาทนี่ โหใช้ได้นะวันนี้นะ เออมา พอแล้วโอ้โห บวกมาขนาดนี้ก็พอจริงๆเอ้า จะแถมอีกเหรอ โอ้โห เอ้ามาจริงด้วย โอ้โหเข้าแล้วเข้าอีกนะวันนี้นะฟรีเกม โอ้โห มาเก่งเข้าเก่งไปดิ ของฟรีมาใครไม่เอาบ้างเออมา เออ เท่าไหร่ก็เอาหมดแหละตอนเนี้ย โอ้มาหกร้อย นี่ถ้ากัปตันมานะ มาเป็นแถบนะ โอ้โห บอกเลย คูณยับ ไม่ต้องคูณก็ได้อะ เออ เพียวๆมาเลยยังได้อะ โอ้โห บอกเลยว่าจัดหนักแน่นอน เออ โอ้โห ฟรีเกม ได้มา สามพันสิบห้า บาท เข้าแล้วเข้าอีก เข้าแล้วเข้าอีก โอ้โห พอจะมาก็มาเป็นชุด พอจะเงียบก็เงียบอยู่นะตอนแรก โอ้ แต่พอสตาร์ทติดก็ ไม่เบา ไม่เบา เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มาอีก โอ้โห แต่ขอซ้ำไปอีกนะ โอ้โห ดอกนี้ สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพันสี่ สองร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห สวย เออ ดอกสุดท้ายสวยๆนะ เออ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย